สวัสดีครับบ่าวแฟงสวัสดีท่านผู้ชมครับ ครับเมื่อนี้ พาท่านผู้ชมเดินทางมา ขอโชคขอลาภ ตอนกลางคืนนะครับผมครับท่านผู้ชมฟ้าเหลี่ยมนะครับ เมื่อนี้วันศีลนะครับวันศีลใหญ่ สิบห้าค่ำนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบสอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม นะครับอยู่หัวหน้ามันละครับจอมปลวกเจ้าที่คือว่า เจ้าของหน้าเพิ่นหูจักกับบ่าวแฟงนะครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า บ่าวแฟงนั้นมักซื้อเลขนะครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำ จอมปลวกนี่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่า คันโตอยากได้ เลขนะ โตมาอั่น ขอเอา วันพระเด้อว่าซั่น นะครับ เอาก็ได้อยู่นี่แหละเลขธูป สามตัวเลยท่านผู้ชม ตามสาวปุ่มไปครับ นะครับ ไปบ่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งบ่บ่ โอ้ยวันศีลนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ไป บ่าวแฝงน้ำหนาบ่
แม่นไปก่อนไปอันบ่ย่างว่าแม่นหยังเดะ
ไปสั่น ย่านบ่
ย้าน
ไหวตามมาตามมา
ว้าย
ท่านผู้ชม ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว ครับท่านผู้ชมนี่เป็น จอมปลวก นะครับ แต่บ่าวแฝงจะไม่ได้ขอจุดนี้นะครับ บ่าวแฝงจะมาขออีกจุดหนึ่งครับเข้าไปข้างในครับ เข้าไปข้างในครับ โอ้ยเนาะ มาครับท่านผู้ชม มาครับ บรรยากาศนี้ เป็นตาย้านครับท่านผู้ชม เบิ่งเอารถครับ โอ้ยเนาะ ครับมาแล้วครับ บรรยากาศในเข้ามาในป่าแล้วนะครับท่านผู้ชม
อือ
วาย
อือ
เป็นเสียงยังล่ะ
อือ
เสียงยังสาวปุ่ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
วายวาย
เปล่าย่างนำก้นก่อนดอก
ไปไปน้ำนาน้ำนา
อุ้ย บ่อิหยังดอก
วันนี้ มาแล้วครับ มาหอดแล้วครับท่านผู้ชม
มา เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วล่ะ
นะครับ
หม้องนี้บ่บ่าวแป้ง
นี่ละ นะครับ นะครับ
เอาหม้องนี้บ่
จอมปลวกเจ้าที่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยแต่ว่าเขาจะมาขออยู่ ข้างจอมปลวกนะครับ นี่นะครับ มีร่องรอยนะครับ ร่องรอยคนมากราบมาไหว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จอมปลวกเจ้าที่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ เดี๋ยว ให้สาวปุ่มแต่งของไหว้กันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแต่งของไหว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวบ่าวแฟงจะพาไปเบิ่ง รอบๆนะครับ วันนี้เป็นวันศีลนะครับท่านผู้ชม วันศีลใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ร้อนอยู่เดะมันมันเป็นอ้าวๆแหม
นะครับ จอมปลวกนะครับท่านผู้ชม
บรรยากาศ
คืออากาศนี่ร้อนครับแล้วก็บ่มีลมเลยนะครับท่านผู้ชม
เงียบแรง
บ่มีลมเลยครับ
มิดเนาะอากาศมื้อนี้มิดแหม
นี่ครับนี่เป็นทาง ห้อยทางเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนี่ แต่ว่า บ่าวแฟงบ่กล้าเข้าไปครับ ถอยครับถอย ท่านผู้ชม นะครับ นะครับ สาวปรุงกำลังเตรียมของไหว้นะครับท่านผู้ชม
เตรียมของไหว้จักคราวก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศนี้ บอกเลยเลยครับว่าเป็นระยะครับ มันครับ
ได้ยินเสียงหยังบ่
เสียงหยัง เสียงคนยางบ่
เสียงคือคนย่างนี่
วาย
บ่าวแฟงได้ยินคือกันบ่
ได้ยินอยู่ดิ
ได้ยินตั้งแต่เราย่างเข้ามาแล้วเดะ
แม่นแม่น เออ คือเป็นตาย้านแท้ บ่มีหยังเฝ้าเฝ้าบอกกล่าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงครับ มาไกลอยู่เด้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวปรุงแต่งสิแล้วแล้วนี่
มันจะมีทางเป็นทางขึ้นมานะครับ อยู่ทางโน้นนะครับ อยู่ในป่านะครับครับ โอ้ย มันก็ลงไปเป็นทางนะครับ พยานอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเรา เตรียมของไหว้นะครับ เดี๋ยวเราบอกสาวปุ่ม
มาโลด แล้วแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปจุดธูปบอกกล่าว จอมปลวกเจ้าที่ด้วยกันครับท่านผู้ชม มาบัดนี้
เฮ้ย หยังล่ะเสียงหยังล่ะเฮ้ย มาค่ะวันนี้ท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มาครับวันนี้มาจุดธูปจุดเทียม มาจุดธูปบอกกล่าว ศาลเอ็น
เอ้า ผมก็เอาเทียนลงมาซ้ำนี่ เอาแฟง
จอมปลวกเจ้าที่นะครับพวกเราไปกระลงนะครับไปน้ำศาลไหน
แต่น้ำสาร
มื้อนี้มา
จะได้บอกแต่สารติ
มาวันศีลนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ วันศีลไงครับสิบห้าค่ำนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้
มาค่ะท่านผู้ชม
มึงนึงเงิน บ่ล่มอันนี้ล่มมาแล้วครับ
ล่มแล้ว
อักล่มมาแล้วครับ
บ่แฟง เริ่มล่มแล้ว
ผมลงมาจุดธูปบอกกล่าว จอมปลวกเจ้าที่ครับ
ตอนเขาเขามาที่แรกๆนะคะ ท่านผู้ชมมันมันบ่มีลมเด้บรรยากาศเงียบแห้ง อันนี้พอ
มีล่มมา
เขามาแล้วเฮามาแต่งอันของกราบไหว้ ล่ะลมเริ่มมาเนาะบ่าวแฟงเนาะ
แม่นครับ
ผมว่าถ้าบ่มีเสียงเพลงนี่ ก็อยากอันนั้นอยู่เด้ผมว่าเนาะ
เป็นตาย่านอยู่ครับ
มันมีเสียงเพลงอยู่ฟังทั้งพุ่น
แม่นครับ
มาค่ะ
มาครับอันนี้
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โพธิมหิสกะอิทธิปุณะอิทธิสโตอิทธิวายโยเอหิมะมะนะกาโล โหติสัมภโวสะสุมังอุเยอเยอุอากาสะ นะโมพุทธายะ เออเสียงยัง
เสียงกับแก่
เสียงกับแก่อีกแล้ว
กับแก่ห้อง
ผมซา
สาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่
โอ้ลมมาท่านผู้ชม
โอ้ยลม
เอาแม่
ปู่เด้อลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาเฮ็ดเสียงดัง ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่ซื่อๆมื้อนี้ลูกหลานได้นำ เลขธูป มา ขอเลข
ลมมาแล้วท่านผู้ชม
อ่าลูกหลานขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุโอ้ยขนคิงลูกท่านผู้ชม
มาดู
ลมมาแล้วพุ่นน่ะ
ไปไปไปเฝ้าเฝ้าเฝ้าขอท่านผู้ชม มัน
อันบ้าเพ่งจุดเลขธูปแม่
จุดเลขธูป
ปุ่มเอาออกมาแล้ว
ผมว่าจะบอกโอ้ยมา
แม่ ท่านผู้ชม
ลมมาลมมาท่านผู้ชม บรรยากาศนี้ ถือว่าสุดยอดเลยครับ มันนึงร่มมานะครับท่านผู้ชม
ตอนเฮาจุดธูปขอนี่ลมมาเนาะแสดงว่าเพิ่นรับรู้เด้
แม่น แสดงว่าเพิ่นรับรู้ครับ สาวผม
เฮาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเด้อค่ะ
โอมอัญเชิญ ทุติยัมปิอัญเชิญ ตาติยัมปิอัญเชิญ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้ออกมาให้โชคให้ลาภลูกหลานสามตัวตรงๆเด้อจอมปลวก
แล้วก็มีอันเสียงอันนั้นพร้อมเนาะเสียงกับแก้ก็ฮ้องพร้อมเนาะ
แม่นแค่ของเขาปักใส่แล้ว
ปักอัน
ครับผม
หาหม้องปักก็ได้ตั่วเอาแป้งนี่ปักนี่ปักใกล้ๆธูปนี่ก็ได้นี่ลงดิน
เด้อ
ปู่เด้อ
อืมนะครับท่านผู้ชม
ให้โชคให้หมานนำกันอาจจะตื่น
ในระหว่างที่รอเลขธูปเข้ามาจับขันนำโชคนะครับ ขันมหาเศรษฐีนะสาวปุ่มเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าโอมอัญเชิญทุติยัมปีอัญเชิญ ตาติยัมปีอัญเชิญ อัญเชิญปู่มาจับเลขปิงปองสามตัวเด้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อจอมปลวกเจ้าที่สาธุเอาเด้อตัวตัวที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้มาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นหมายเลขห้านะครับท่านผู้ชมหมายเลขห้าครับ
เลขห้าหมายเลขแล้ว
ตัวที่สองนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สอง
จับใส่มือโลด
ได้มาแล้วครับ ตัวที่สองเป็นหมายเลข
หก
หมายเลขหกครับท่านผู้ชมหมายเลข
หกค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขหกครับเอาตัวสุดท้ายเด้อจับใส่มือลูกใส่มือหลานสามตัวตรงๆเด้อจอมปลวกเจ้าที่ให้ดังให้ดังไกลเด้อให้โด่งให้ดังเออได้มาแล้วครับได้มาแล้วเป็นหมายเลขสี่ครับ
ตัวสุดท้ายค่ะ หมายเลขสี่
อ่า
ห้าบ่
ห้าหกสี่
ห้าหก สี่ห้าหกสี่นะคะท่านผู้ชมฮะ
ห้าหกสี่ครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับมันเสียงยัง
ยังยังบ่ฟัง
เสียงยัง
ได้ยินเล็งเขาเล็งเขาแท้
ว้ายเดี๋ยว
บานนี้ลมนิ่งแล้วเด้
ลมบ่มา
ตอนเราจุดธูปน่ะลม
แมนลมบ่มีแล้ว
บานนี้บ่มีลมแล้วนิ่งแล้ว
เดี๋ยวเบาแฟงเสียนพาท่านผู้ชมมาสำรวจรอบๆจอมปลวกกันนะครับ
บ่เด้บ่าวแฟงตอนเราย่างเขานั่น
นี่เรา นั่น
ตุ๊กแกทัก
กับแก้มทัก
กับ ขี้เกียจ
ขี้เกียมทักเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเบาแฟงสิพาไทยรอบๆรอบรอบๆแมน
ตอน จุดธูปก็กับแก้บัดนี้ก็ขี้เกียจ
อ๋อท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายนะครับนี่ร่องรอยคนมากราบมาไหว้นะครับท่านผู้ชม
มันอันบ่แม่นเจ้าของนาเพิ่นมานั่นอยู่บ่บ่าวแฟง
ฮะ
บ่แม่นเจ้าของนาเพิ่นมาขออยู่บ่
แม่นมามาจังว่าเพิ่นบอกบ่าวแฟงมานี่ล่ะ
มาไหว้อยู่บ่ อื ม
บ่าวแฟงก็เลยพาสาวปุ่มมานะครับ
เพิ่นได้โชคได้ลาภอันอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
นะครับ
เพิ่นอั่นเว้าสู่ฟังบ่
แม่นเพิ่นบอกสู่ฟังคันเจ้าอยากอยากได้โชคได้ลาภนะเจ้ามาวันศีลเด้อว่าซั่นบ่าวแฟงก็มาวันศีลไงเด้อครับท่านผู้ชม
เพิ่นได้เลขนำ
แม่นสามตัวตรงๆครับ
เพิ่นถูก เพิ่นถูกจักงวดแล้วบ่าวแฟงเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่
แม่น เฮ้ย สองสามงวดแล้วเด้
อืม
แต่งวดมื้อนึงบ่รู้ว่าเราถูกบ่ครับท่านผู้ชมนี่เป็นจอมปลวกน้อยนะครับนี่จอมปลวก
ป๊าด มื้อนี้เลขธูปเราแหม
น้อยครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไหว้จอมปลวกนี่ครับเฮามาไหว้ข้างๆครับนี่ครับ
เอ้าบ่าวแฟงเลขธูปเรามื้อนี้คือเป็น เป็นจั่งซี้
เป็นจั่งใด
เลขหยัง
โอ้ย
มันชัดเดะแต่ว่าจักเลขหยังมันคือขีดเดียวจั่งซั้น
บ่เห็นนะครับท่านผู้ชมบ่เห็น
หรือว่ามันบ่ถูกทางอีกแล้วหรือจั่งใด
อืม
บ่แม่นเพิ่นบ่ให้เราบ่บ่าวแฟง
อืมเดี๋ยวเราถ้าเบิ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแฝงพาเบิ่งรอบๆกันครับ
นั่น
ครับเสียงหยังสาวปุ่ม
ดังกึกโลด
เออ
อุ๊ยนั่น
นั่นเสียงหยังเทิงนี่ว้ายผู้ชม
ปู่เอ้ยลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้
อืม
อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
เด้อปู่ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนเด้
ขอเลขท้ายสามตัวตรงๆนำซื่อๆเด้อปู่เด้
อ ลูก
อ
มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ
ได้ยินคนซาคนลือเนาะบ่าวแฟงเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับผมก็มานำบ่ซั่นบ่าวแฟง
มาผู้เดียวนี่
โอ้ยมาบ่ได้เลยครับ
บ่กล้ามาเดะบ่าวแฟง
แม่นแม่น
บัดนี้แฮ่งเป็นคืนวันพระพร้อมเนาะ
แม่นครับคืนวันพระวันพระใหญ่ครับท่านผู้ชม
พระใหญ่พร้อมสิบห้าค่ำเดือนห้าบ่
แม่น
เบิ่งในปฏิทินน่ะ
เดี๋ยวรอเลขธูปครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
มาแล้วบ่าวแฟงสองตัว
ได้แล้วครับ สองตัวครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้ธูปกลับอีหลีค่ะท่านผู้ชมนึกว่าแม่นเพิ่นบ่ให้
อือ บ่เห็นว่ะ อยากนะปู
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกหลาน
ไม่เห็นมัน
มันเงา
อืม ไม่เห็นครับผม
บ่เห็นบ่ค่ะ
ได้สองตัวแล้วครับท่านผู้ชม
มันได้สองตัวแล้วเห็นบ่
ไฟมัน
มันเงาไฟบ่
อืม
เออเด้เด้เห็นแล้ว
นะครับท่านผู้ชมเนี่ย หกสองนะครับท่านผู้ชม
ดันไปอีกก็ได้จ้ะ
หกสองนะ
หกสองแตกล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมรอบนี้
หกสองแตกล่างครับ คลิปที่แล้วแตกบนครับ
แม่น
นี่แตกล่าง
แต่ว่าเรายังบ่ทันได้เห็นเลข ตัวสุดท้าย
แมน
เราก็เลยบ่รู้ว่ามันจะแตกล่างตัวใดแต่เราเห็นเลขหกสองแล้ว
เหลือ ได้มาแล้วครับ สองตัวครับ หกสองนะครับท่านผู้ชม หกสองครับ
นั่นนั่นนั่นมาแฟง
เสียงหยัง
ยังยัง
เสียงหยังท่านผู้ชม ครับ เสียง
เด็ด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 เลย
ก็ก็เก๊กเก๊กนะครับรอบๆท่านผู้ชม
นั่น
นั่น ยังยังครับ ผู้ชม
โอ้ย
เอาแฝงเพิ่ม ถ่ายตัวนึงครับ ท่านผู้ชม บรรยากาศครับ บ่ล่มนี่ครับแต่ว่า บรรยากาศล่มมากแล้วครับท่านผู้ชม
นั่นลมมาแล้วเมื่อกี้บ่ลมมื้อนี้ลมมาแล้ว
อืม ล่มมาแล้วครับ
เลขธูปสิเบิดเลขธูปจะไหม้เบิดลมมา
เออ มากับสาวผม
หรือว่าเพิ่นบอกกล่าวอิหยังเราในในบ่
เออจังว่า
ตอนเราจุดธูปบอกกล่าวก็ลมมา
แม่น
พอเลขธูปเราจะเบิดก็ลมมา
แม่น เลขธูปจะเบิดแล้วก็ล่มมาครับ บรรยากาศเป็นตาญาติเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดอยู่ฮอดเลขธูปตัวที่สามบ่เนาะ เห็นโผล่ๆนิดนึงแหละครับตัวที่สามครับ จอมปลวกเจ้าที่นะครับ เห็นโผล่แล้วครับโผล่แล้ว โผล่แล้วเป็นตัวยัง
เลขหยัง
อืม เลขแปดป่ะครับท่านผู้ชม
คือแนมบ่เห็นวะ
เลขแปดนี่เนี่ยท่านผู้ชมนี่ มองแปลงว่า ขอหวย จอมปลวกเจ้าที่ครับ น่าจะแรงอยู่ครับ ท่านผู้ชมเป็นเลขแปดนะครับท่านผู้ชม หกสองแปดนะครับท่านผู้ชม นะครับ แคปไปเด้อผู้ใด มักครับบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับ
รอบนี้เลขธูปกะ
เลขธูปแตกลางครับ
แตกลางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม
เก็บของก่อนเนาะบ่าวแฟงเนาะ
เก็บของครับสาวผม
เดี๋ยว
เก็บของครับ
ปุ่มเก็บของก่อนท่านผู้ชม
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมที่ได้กราบล่าท่านผู้ชมกับจอมปลวกเจ้าที่นะครับล่มมากแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแฟงนี้เด้อครับเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ